คิงเก ราชาผู้ที่ได้ครอบครองทุกอย่างบนโลก ทั้งความมั่งคั่ง พลังอำนาจ และเกียรติยศ เขาปกครองทุกคนด้วยความเลือดเย็น แต่เส้นทางของราชา มันกลับทำให้เขารู้สึกโดดเดี่ยว จนวันหนึ่งเขาได้ตายอย่างปริศนา โดยที่ไม่รู้สาเหตุ และพอรู้สึกตัวอีกที เขากลับได้มาเกิดใหม่ในร่างของอาเธอร์ เลวิน ลูกของสามัญชนคนธรรมดาในโลกเวทมนต์ พร้อมกับที่มีความทรงจำในชาติก่อน ติดตัวมาด้วย ในชาตินี้เขาเลยตั้งใจที่จะแก้ไขข้อผิดพลาด และเลือกเส้นทางชีวิตใหม่ ด้วยการพยายามฝึกฝนเวทมนต์และใช้ชีวิตใหม่ในโลกนี้อย่างเต็มที่ และเรื่องราวของคิงเก ราชาผู้เกิดใหม่จะเป็นอย่างไรต่อไป สามารถติดตามได้ในจุดจบของราชาผู้เกิดใหม่